สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกคน วันนี้มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่อง YouTube นะครับผมช่องดูดีๆมีเฮ Channel ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ครับก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันนะครับผมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับผม เป็นการคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ก็ไม่ทราบได้นะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับว่าหวยจะออกอะไร ก็เตือนกันทุกครั้งนะครับผม สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันนะครับผมให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เลขดับร้อยบนนะครับผม เลขดับร้อยบน ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สูตรนี้ให้ไว้ที่เจ็ดนะครับผมสูตรนี้ให้ไว้ที่เจ็ด งวดที่ผ่านมาให้ไว้ที่สามนะครับผมเพื่อนๆ คงจะเห็นกันนะครับทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ลงให้อยู่นะครับผม ครับเราไปกันต่อครับกับสูตรที่เข้านะครับผมกับสูตรที่เข้าเลขเด่นบนล่างนะครับผม เลขเด่นบนล่างแล้วก็ยังเป็นเลขดับแต้มรวมสามตัวบนในสูตรเดียวกันนะครับผมในสูตรเดียวกัน สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วสิบ เอ็ดงวดติดๆนะครับผมยังไม่หลุดนะครับผมยังไม่หลุด ก็ขอฝากไปถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับกดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วยนะครับผม เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงจะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ครับสำหรับคนเก่าๆนะครับก็น่าจะพอเข้าใจในหลักการคิดคำนวณของสูตรนี้มั่งนะครับผม วันนี้ก็คิดว่ามาทบทวนสูตรกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคนเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็มาเรียนรู้สูตรนี้ไปพร้อมๆกับคนเก่ากันเลยนะครับผม ผมก็ขอยกงวดนี้มาเลยนะครับสูตรเริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้นะครับผม งวดที่รางวัลที่หนึ่งออกสองเก้าสองเก้าเจ็ดสองนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผมเราก็จะใช้นี่เลยนะครับ เลข เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่ง หรือว่าครั้งที่สามก็ได้นะครับผมจะนับง่ายๆนะครับผม อันนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ครั้งที่สี่แบบนี้นะครับผมจะได้ง่ายต่อการคิดคำนวณนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม เลขทุกตัวทุก สูตรทุกตัวทุกสูตรนะครับผมจะจะจะดูจากการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะครับผมจะไม่นำ จากเรียงเบอร์ อันไหนมาลงให้นะครับมาคำนวณผมไม่ทำนะครับผมผมจะ ดูจากการ ถ่ายทอดสดเท่านั้นนะครับผมจะวางเลขได้ถูกต้องและแม่นยำ การคิดคำนวณจะไม่พลาดนะครับผมจะไม่พลาด บาง เรียงเบอร์บางฉบับนะครับก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยจากน้อยไปหามากนะครับผม เวลาเราคิดคำนวณสูตรหวยมันจะพลาดเยอะนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับจะพลาดครับผม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดจะ ลองคำนวณสูตรที่ผมลงให้ทุกๆสูตรนะครับผมก็ขอให้ไปดู การถ่ายทอดสดนะครับผมแล้วก็ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง อันไหนเป็นอันไหนก็มาวางให้มันถูกต้องนะครับ เพื่อจะได้คำนวณได้ถูกต้องและแม่นยำเหมือนกันนะครับผม ครับหลักการวิธีคิดคำนวณก็ใช้หลักสิบ ครั้งที่สามนะครับผมบวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับผม อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับสองตัวล่าง เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับผม หลักสิบครั้งที่สามหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับบวกกันนะครับผม ได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งคงที่นะครับผม อย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เจ็ดบวกแปดนะครับหลักสิบคือแปดหลักหน่วยท้ายครั้งที่สามคือแปดนะครับผม หลักสิบคือเจ็ดบวกกันก็จะได้สิบห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้สิบหกนะครับผมเราก็จะได้ เลขเด่นบนล่างสองตัวนะครับประจำงวดถัดไปนะครับผมเราจะได้ห้า หกนะครับห้า หก ตัวดับแต้มสามตัวบนคือตัวนี้นะครับผมคือตัวนี้เท่านั้นนะครับคือแถวนี้นะครับผมอันนี้คำนวณไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับผมคือตัวนี้ อันนี้คือเลขเด่นเท่านั้นนะครับจะใช้เป็นดับแต้มรวมสามตัวบนไม่ได้นะครับแถวนี้ให้ใช้ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม อันนี้ดับแต้มได้แล้วยังเป็นเลขเด่นสามตัวบนสองตัวล่างได้ด้วยเช่นกันนะครับผมครับเราเราไปดูผลรางวัลกันเลยนะครับผม งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกหกเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่งนะครับผม สองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ดนะครับผม อันนี้เราบวกแต้มรวมกันแล้วเราจะได้แต้มห้านะครับแต้มห้า แต้มห้าที่เราคำนวณได้คือแต้มหกนะครับดับผ่านนะครับผมหกตัวนี้ยังมาที่หลักสิบบนนะครับผมผ่านนะครับ ไปกันต่อครับผม หลักสิบ ครั้งที่สามคือสี่หลักหน่วยครั้งที่สามคือเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดก็จะได้สิบเอ็ดนะครับผม ก็คือหนึ่งนะครับเอาเลขท้ายนะครับหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สองประมาณนี้นะครับผม เราก็จะได้เลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างคือหนึ่งกับสองนะครับผม ตัวดับแต้มสามตัวบนคือตัวนี้นะครับผมให้จำไว้นะครับ เราไปดูผลรางวัลกันเลยนะครับผมงวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างออกสองเก้านะครับสองตัวล่างออกก็สองเก้า เราบวกแต้มรวมกันนะครับ ห้าบวกหนึ่งก็จะได้หก หกบวกเจ็ดก็จะได้สิบสามนะครับ อันนี้คือแต้มสามนะครับผมที่เราคำนวณได้ดับแต้มรวมสามตัวบนคือสองนะครับผมสอง หนึ่งตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนี้ยังมาที่หลักสิบบนนะครับผม ก็ขอรวบรัดไปเลยนะครับขอรวบรัดไปเลยในงวดที่ผ่านมาเลยนะครับผม เพื่อนๆมีเรียงเบอร์ในมือก็ไปคำนวณดูกันเองนะครับผมเพื่อกระชับนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันเยอะนะครับผม อันนี้ก็ดับผ่านตลอดนะครับดับแต้มรวมสามตัวบนดับผ่านตลอดนะครับผมแล้วก็จะมีเข้าบนเข้าล่างด้วยนะครับสองตัวนี้นะครับผม ครับเรามาดูงวดที่ผ่านมานะครับผม รางวัลที่หนึ่งออกนะครับ เอ่อเอานี้นะครับก่อนจะมาออกนี้เราคำนวณนี้ก่อนนะครับผม รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับสองตัวล่างออกเก้า ห้านะครับผม หลักสิบครั้งที่สามคือห้าหลักหน่วยครั้งที่ สามคือห้านะครับห้าบวกห้าก็จะได้สิบนะครับก็คือศูนย์นั่นเองนะครับผม ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม เราจะได้เลขเด่นบนล่างศูนย์กับหนึ่งนะครับและตัวนี้ก็คือ เลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับแล้วก็ยังเป็นเลขเด่นในตัวนะครับสองตัวนี้แล้วก็ตัวตัวนี้ด้วยนะครับเป็นเลขเด่น ในตัวด้วยนะครับผม เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับ เลขดับแต้มรวมสามตัวบนอีกตัวคือเลขหกนี้นะครับคือหกนะครับ อยู่ในสูตรเดียวกันนะครับแต่ละงวดจะได้สองตัวนะครับเลขดับแต้มรวมสาม สามตัวบนนะครับ คืออยู่ในสูตรเดียวกันนะครับผมเพื่อนๆคงจำจำกันได้นะครับผมให้หนึ่งกับหกนะครับดับแต้มรวมสามตัวบน เรามาดูผลรางวัลกันนะครับผม งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่งนะครับศูนย์ สาม สอง หก เจ็ด หก หนึ่ง รวมแต้มแล้วจะได้แต้มสี่นะครับไม่ใช่แต้มหนึ่งไม่ใช่แต้มหกนะครับ ที่เราคำนวณได้คือแต้ม หนึ่งกับหกนะครับหนึ่งตัวนี้ ยังเป็นเลขเด่นมาที่ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนนะครับหกตัวนี้ก็มาที่หลักสิบบนนะครับ สรุปแล้วงวดนี้ได้หกหนึ่งนะครับผมผ่านนะครับผมดับแต้มก็ผ่านนะครับผม เพราะว่ารวมแต้มแล้วจะได้แต้มสี่นะครับ เลขดับแต้มรวมสามตัวบนเราได้หนึ่งกับหกนะครับดับผ่านนะครับผมแล้วก็มาที่บนหนึ่งตัวนะครับสองตัวเลยนะครับผมงวดนี้ เราไปดูของงวดวันที่ หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมว่าบวกลบคูณหารแล้วจะได้เลขเด่นบนล่างเลขอะไรนะครับผม อันนี้เลยนะครับเลขสิบครั้ง เลขสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สามนะครับสามตัวท้ายครั้งที่สาม ก็คือแปดสี่สี่นะครับผมแปดสี่สี่ อันนี้นะครับผมเพื่อนๆคงมองเห็นนะครับนี่เลยนะครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับผมแปดสี่สี่เราก็จะใช้สี่บวกสี่นะครับสิบครั้งที่ สามคือสี่หน่วยครั้งที่สามคือสี่นะครับผม ก็มาวางไว้แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับแปดสี่สี่นะครับผม สี่บวกสี่ก็จะได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้เก้านะครับผม เลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่บวกลบคูณหารแล้วนะครับผมเราจะได้เลขเด่นคือแปดกับเก้านะครับผม สำหรับเก้าตัวนี้ก็คือเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับใช้เด่นได้อย่างเดียวนะครับผม ที่จะใช้ดับแต้มรวมสามตัวบนคือตัวนี้นะครับผม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมดูก่อนนะครับผม ก็ได้ตัวเดียวกันนะครับได้ตัวเดียวกันก็คือเก้าเหมือนกันนะครับผม มันได้ตัวเดียวกันนะครับผมใส่ไว้ข้างบนก็ได้นะครับผม ได้เก้าตัวเดียวกันนะครับผม ดับแต้มรวมสามตัวบนสรุปแล้วได้ตาเก้าตัวเดียวนะครับงวดนี้มันได้ตัวเดียวกันครับงวดที่ผ่านมาได้หนึ่งกับหกนะครับดับแต้มรวมสามตัวบน ก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม แปดกับเก้าจะมาบนหรือมาล่างจะมาหลักไหน อันนี้เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ครับผมก็จะมีของแถมอีกนะครับผมของแถมก็คือเลขดับ สามตัวบนไปกลับนะครับผมเลขดับสามตัวบนไปกลับ งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะครับผมแต่จะไม่ได้ใช้ภาพนี้นะครับ สูตรนี้ดับผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยสิบสองงวดนะครับหนึ่งร้อยสิบสองงวด ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามงวดนะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับผม หลุดไปหนึ่งงวดก็จำไม่ได้นะครับว่า หลุดงวดไหน หนึ่งร้อยสิบสามงวดหลุดหนึ่งงวด มันก็ไม่เลวนะครับสูตรนี้ก็เดินดีพอตัวนะครับผม ส่วนมากแล้วห้างวดสิบงวดมันก็หลุดแล้วนะครับผมอันนี้หนึ่งร้อยสิบสามงวดหลุดหนึ่งงวดก็เท่ากับว่าสูตรนี้ดับผ่านแค่หนึ่งร้อยสิบสองงวดนะครับผม งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สูตรนี้ให้ดับไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม สาม สอง สี่ เจ็ด สาม หก แปด สาม เก้า เก้า สี่ แปด เก้า ห้า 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 เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับผมศูนย์ หนึ่ง สาม ดับไปกลับหกประตูนะครับผม ก็หวังว่า น่าจะดับผ่านเอาอยู่อีกสักงวดนะครับผมที่ผ่านมาดับผ่านแค่หนึ่งร้อยสิบสองงวดนะครับ งวดปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดหนึ่งร้อยสิบสาม สิบสองงวด ดับผ่านมาแล้วกี่ปีเพื่อนๆก็ไปคำนวณดูกันเองนะครับ ปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดนะครับผมสิบสองเดือนนะครับสิบสอง ยี่สิบสี่งวด ก็ประมาณนี้นะครับผม ให้ดูอีกครั้งนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เด่นบนล่างนะครับส่วนมากจะมาที่สิบหน่วยบนนะครับผม นานๆจะไปที่ล่างนะครับนานๆครั้งจะไปที่ล่างนะครับผม สำหรับดับแต้มรวมสามตัวบนก็จะได้เก้านะครับอีกสูตรก็จะได้เก้าอยู่ในสูตรเดียวกันนะครับอยู่ในสูตรเดียวกัน ได้เก้า เก้านะครับผมน่าจะดับผ่านครับมันให้ดับ มันให้เลขตัวเดียวกันน่าจะดับผ่านอีกงวดนะครับผม คือเลขเก้านะครับแต้มเก้าน่าจะไม่มานะครับน่าจะดับผ่านอีกสักงวดนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับผม เพื่อเป็นสะพานสะพานบุญนะครับหลับดับดับลดต้นทุนได้เยอะนะครับผม อันนี้ไปกลับก็ สมมติว่าเพื่อนๆซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะนะครับหกใบใบละแปดสิบบาทหรือร้อยนะครับผมก็ แค่หางนี้หางเดียวก็ ประหยัดเงินไปเยอะนะครับผมประหยัดเงินไปเยอะช่วยลดต้นทุนได้เยอะนะครับผม ถ้าหนึ่งสองสามสิบหางไปกลับเท่าไหร่ครับผม ไปกลับ ช่วย เพื่อนๆได้เยอะอยู่นะครับผม ก็มีเพื่อนกี่คนก็ แชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับ เพื่อนๆอยู่ในห้องในกลุ่มนี้นะครับ ถ้ามีห้องหวยเป็นของตัวเองนะครับ ก็เอาไปแชร์ลงได้นะครับ ผมไม่หวงนะครับ ไม่หวงก็ ให้เครดิตคนทำคลิปเจ้าของคลิปด้วยนะครับผม ก็ขอแค่นี้นะครับผมขอฝากกดกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวด้วยนะครับผม สุดท้ายแล้วคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม